To you Happy birthday
Happy birthday
อ้าว Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
ไม่ให้ความคนอื่นแต่เราเข้าทีหลังนะ
หอมแก้ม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 
ผู้กำกับสั่งนะโอเคขอบคุณครับ
ไม่ให้ความคนอื่นแต่เราเข้าทีหลังนะ
หอมแก้ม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 
ผู้กำกับสั่งนะโอเคขอบคุณครับ
ถ้าเข้ามาดูถึงหมื่นคนเราจะบอกรักกันให้ฟังนะฮะ
มันไปถึงไงสามร้อยกว่าคน
เออบอกอยู่ถ้าสมมติว่าแฟนคลับเข้ามาเยอะ
อ่ะถ้าแฟนคลับเข้ามาเยอะสักอ่ะสักพันหนึ่งสักพันหนึ่งเดี๋ยวยูโรจะบอกรัก
ยูโร
ฮะไม่ว่านางเอกเนี่ยขโมยขนมของกองไปอย่างเงี้ย ช่างไฟเขาจะอิจฉาเอานะ
ไม่จริงๆเราเอาไปเผื่อคนอื่นด้วย
อ๋อโอเค
ให้น้องที่บ้าน
ใช่ให้น้องที่บ้าน
ให้หลาน
ให้หลาน
ว่าไง
ข้าวกองไม่กิน
ไม่มีอะไรพูดอ่ะ เอาไป เอาอีกก็ได้นะเหลืออีกก็
เอาตะกร้าไปด้วยนะเอาตะกร้าไปด้วยนะ
ใส่แล้วดูแบบของน้อย
เออยืมไปแล้ว แล้ววันพฤหัส
แล้วก็
เอามาคืน